สาธุหลวงพ่อเอ้ยมื้อนี้ลูกมาขอพรจากหลวงพ่อซุมื้อนี่จ้าแม่นมันถูกมันยากหลวงพ่อเงินค้ำก็จะแม่นอึดแม่นอยากขายของก็บ่พอสิได้อยากให้หลวงพ่อนี่บันดาลให้ผู้ขาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเฮ็ดนาปีนี้ก็ขอให้ได้เข้าหลายๆเด้อหลวงพ่ออันเงินค้ำก็จะแม่นอึดแม่นอยากหลวงพ่อสิใช้จ่ายแต่ละเดือนนี่คิดแล้วคิดอีกย่านบ่พอใช้สิ้นเดือนมาจักค่าหยังแหน่ค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินค่าฌาปนกิจหมู่บ้านกะพ้องกันคันว่ามีลูกมีผัวกะบ่จักซอยเวียกซอยงานตื่นเช้ามาก็แม่นเลาะกินเหล้าค่ำกะเซมาจ้าแม่นเป็นตาหน่ายคักหลวงพ่อเออเอาจังซี่เด้อหลวงพ่อซอยโดนบันดาลให้อีแดงขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านแล้วมันก็โจกกระเป๋าเงินออกมาก็ฮ้องขึ้นว่ายายจงเจ้าถือเลขแบบนี้เด้อหลวงพ่อเด้อสาธุ
เจ๊จง เจ้ามาขอพรหรือมาจมเดียวนี่ฮะ คือเว้ายาวแท้
เอาคนมันอัดอั้นเนาะ
หาได้แล้วบ่เงินห้าหมื่นนั่น
บ่ทันพอปานใดแล้ว
คือบ่ฟ้าวหา
ห่วยบ่ฟ้าวหาก็ฟ้าวเอาก็ได้ตัว
เอานำห้าหมื่นหนึ่งเป็นหยังคือเอานำห้าหมื่นรู้บ่
เป็นหยัง
ข้อยบ่มีไผ ข้อยตัวผู้เดียว แล้วก็มีแม่ที่ต้องดูแล แล้วก็มีอ้ายที่เป็นโรคประสาทอีกสองคนที่จะต้องดูแล
โอ้
ข้อยเลยเอานำแค่ห้าหมื่น เจ้าโอนมาเข้าบัญชีเลย แล้วก็มาอยู่นำข้อยเลย ตกลงบ่
โอ้ยมันง่ายปานนั้นบ่
ง่ายตั่วเนาะ ข้อยบ่มีไผ ตัวผู้เดียว
ห่วยหายืมเงินนำหมู่มาโอนให้เดียว <laughs> แท้ซะนะ
ไปหายืมมาเร็วเร็ว
โอเคแท้ตัว
โอเค ข้อยต้องการคนช่วยเหลือ เป็นหยังคือเอาน้อย ข้อยต้องการคนที่จะมาช่วยดูแลแม่แล้วก็อ้ายที่เป็นโรคประสาทอีกสองคน เข้าใจบ่
อืม
ฟ้าวมาเร็วเร็ว
เอาโอเคโอเค
ขวดเหล้ากองเจ๊งเฟ้งอยู่ แสดงว่ามื้อคืนนี่หนักแม่นบ่
ก็บ่หนักปานใดตีสองตีสาม <laughs>
โอ้ย เจ้ากะไดเนาะพาลูกน้องบ่หลับบ่นอน แจ้งมากเขาก็มาเฮ็ดงานบ่ได้แล้วบัดทีนี้อย่าพากันกินหลายไดแม้กินเหล้าหั่น
มันเสียงานเนาะ
บ่แล้วเสียงานจังไดมันเสียสุขภาพหั่นแหล้วยามมื้อแลงเจ้าก็ไปแล่นออกกำลังกายแหน่แหมอ้ายเอ้ยสุขภาพก็สิดีขึ้นมาซั่นตั่วเหล้าก็ห่างๆแหน่
เออ
คนกินเหล้านี่ตายไวกว่าคนบ่กินเหล้าเด้อเจ้าคิดเบิ่งให้ดีเด้
พวนน่ะมันก็บ่แม่นจังซั่นเสมอไปดอกน้อยเอ้ยสมัยซุมื้อนี่มันเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปจังใดอยู่นี่
เอ้ามึงบ่เห็นข่าวติซุ่มแล่นออกกำลังกายซุ่มบ่กินเหล้าหั่นตายก่อนเด้อ
เอาตายก่อนจังใดเดี๋ยวนี้มาเว้าให้เงึดแท้
เอ้าก็ซุ่มกินเหล้านี่แล้วขับรถไปตำเขา
ช็อกเด้หั่นเนาะ
เขาแต่เจ้าของสุขภาพดีแล่นออกกำลังกายบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเลยเขาก็เมียดเอาหั่นตัวตายซ้ำ
นี่บักผัวสัวซาสาดตำใจซ้ำตายตายหลงมุมแล้วมัน มึงมาถามหาเงินคู่เข็นทุกแรงเศร้าตายหลงมุมแล้ว มาขอไปกินเหล้าเมาไม้บักสาดสัวกินจนมาลืมตัวบุ้งแองหูเศร้าเมามัวแต่อย่างเดียว มึงนี่คิดโลภเลี้ยวมาเที่ยวลีดเที่ยวไถบักจังไรหน้าหมาสร้างว่าตายมันแล้ว ตายดอกเนี้ยเถอะเถื่อบ่เหลือใบดอกก้านจริงเหลียวบังพ่อปานลิงเหม็นพ่อปานกินแหงบักเว้นเอ่ยสร้างโบตายให้มันแล้ว